สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ไม่เห็น skin ผมใช่ไหมแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อ่ะแป๊บหนึ่ง จะทำให้มันเห็น skin ลมพัดหวนปวนใจไม่ จะไม่ลอย เนี่ยมันหน้าจอดำแบบเนี้ย ปุ๊บเอ้า ช่างมันเถอะไม่ต้องเห็นหรอกเขาก็น่าจะเห็นกันเยอะแยะไปแล้ว มีเสียงอะไรก็ขอนะครับผม ลมพัดพวนปวนใจไม่น้อย จะไม่คอย ไม่เคียเสียเวลา ใครเทมไม่เทมวะ เขาบุกเดี่ยวป้นมือเปล่าเข้าใจปะ จ๊ะจ๊ะ ฮะ ไม่เสียงอะไรก็ขอไปนะผมท่านผู้ชมด้วย ลมพัดปวนปวนใจไม่ จะไม่คอย เสียเวลา ให้โอกาส นะครับผมเรามันเรามันเรามันได้ เรามันก็ไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยสามสิบนั้นสามสิบวิทุยกับพวกเราเนี่ยทุย เราควรที่จะขึ้นไปข้างบนไป ไม่เอาขึ้นไปข้างบนบ่อยแล้วเอาข้างล่างดีกว่านะนะว่าปะ มาว่ามา เฮ้ยจะดีเหรอคิดให้ดีๆสัน วันที่เริ่ม อันนี้ผมพูดทีเริ่มแล้วเริ่มนี่ไงงงไงงงติควย ใครเพชรมาวะ ลมพัดปวดปวนใจ โอ้ย เฮียมันไม่ข้างล่างกันไง เราควรจะเอาข้างล่างมั่งนะเดี๋ยวมันน้อยใจขึ้นมานะ เข้าใจปะเข้าใจปะ เฮ้ย ได้ดาบได้ดาบได้ดาบ ให้โอกาสเธอมากี่ครั้ง มาได้ดาบแล้วผมตะลุย ผมบุกแล้วโว้ย ลมพัดหวนปวนใจไม่ ไม่คอย เสียเวลา ไม่ไปไม่ไปไม่ไป no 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 โอ้ยโป เว้ยเว้ยเว้ย เว้ย โอ้ยมาดิมา <laughs> มันตาย เย่เย่เย่มันตายแล้วเย่ เฮ้ยที่ที่นี่ที่นี่ มีคนแค่เนี้ย เฮ้ยไม่เล่นดิ อะไร อะไรอะไรอะไรอ่ะทีมเลยให้ทีมเลย อ่อนอ่อนให้มันอ่อนให้มัน ใจปะใจปะ เออ ไหนว่าทีมไม่มีทีม ก็จริงหัวใจซ้ำ หน่อยกี่สิบครั้ง ทบทวน วนกวนใจไม่ จะไม่คอยไม่กี่ เสียวเว โอ้ยเยอะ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 จับปวดดิ ให้โอกาส ครั้ง ฉันดีขึ้นเลย โถ่เอ้ย อะไรกันนักมาดิบัว ไหนดีวะมาดิ
ห้าโมงละ เอ๊ะกี่โมงอะ ห้าโมงห้าครับ แม่กลับกี่โมงแม่มีโอป่ะ มีครับ ฮะ มีครับ แม่มีโอทุกวันเลยเหรอ บางวันก็ไม่มีครับ
เราจะเป็นแชมป์ครับ
แต่เหลือพี่เราจะเข้าบ้านย่านะ
ครับ อ๋อแล้วแม่อะ
แล้วแม่ก็มาห้าโมง ไปไหมบ้านย่าปะล่ะ
ไม่ไปอ่ะ มันไม่มีใครอยู่ ให้มันฆ่าไปก่อน ใจซ้ำโอ้ย เราเฟี้ยวไงเราเฟี้ยวไงรับหลังนะเข้าใจปะ กี่สิบครั้งนั่งทบทวน พัดปวนปวนใจไม่น้อยว้า แชมป์โว้ย แชมป์โว้ย แชมป์โว้ยแชมป์โว้ยแชมป์โว้ย ไงโหดปะล่ะโหดปะล่ะ ลมพัดปวนปวนใจ ว้า บ๊ายบายครับผม